มันบ่หลุดดอกเลขล่างมันบ่เคยหลุดจักเทื่อถ้าเดี๋ยวว่าเลขล่างนี่มันบ่เคยหลุดดอกเป็น10งวดเบิดปีนี่มันสิหลุดยากกว่าเด้เลขล่างนี่ ห้วยถอดหัวยากอยู่นี่ล่ะ
โอ
ว่าเลขล่างนี่หนีบ่รอดจักเทื่อ
้
มาตัวใดออกปั๊บเลย ไม้หัวสองตัวก็ออกสองตัวก็เรียกหนึ่ง
อื
งวดก่อนก็มา2กับ5ก็ไม้หัว3กับ5นี่ออก 8 5นำกันนี่ก็เรียก
ม ครับ ครับ
มาออกกันนี่เถอะ
กันติพ่อ
แต่ว่างวดมันสิออกกันกล้าออกกันอีกบ่
อืม
มันออกอันในเลขวิ่งพ่อนะบ่
ออกมาทั้งสี่ตัวอยู่แถวใจนี่
ว่า
มันหนึ่ง3 3 6 8 0 9มันจับกันออกหมดนี่
อืม เออแล้วทำไมไม่เอาอันนี้มาปล่อย
มันก็เอาเจ้านี้เราไปเมื่อ6กับ8นี่
ครับ
ให้เอาไป6กับ8มาจับที่2กับ4บัดเนี่ยที่2กับ4
โอ้ยพอไปเน้นสองกับสี่
งวดนี้มา2กับ4อยู่นี่นั่น
อืม
ยังหลอนมาตัวเก่าอีกอยู่นั่น2กับ4ตัวเก่านั่น
โอ้ยงวดเมื่อกี้เสียดายหลุดนะพ่อเนาะ หลุดว่างวดเมื่อกี้นี่
มันเขาอยู่เลขวิ่งห้อแต่ว่าเลข2กับ4มันบ่เข้าให้ห้องหนึ่งนั่น
อืม
จับมาเท่ง6กับ8นี่หนึ่งนั่น
เข้าเลขวิ่งแล้วเข้าตัวไหนพ่อ
มันเข้า6กับ8ตัวเขาทั้งสองตัวน้องหนึ่งมัน ว่า 6กับ8เด้อเลขหลักล่างหลัก10ล่างไว้
หก มันออก06เนาะ
มันออก06กับ88บ่น่ะ
แมน
มันก็ออกมาจังแล้ว
อืม
งวดก่อนเนี่ยกันก็ออกน้ำกันทีละมันออก85น้ำกันมา
ครับมันเข้าแต่วิ่งมาพ่อเนี่ย
มันเขาเรียกวิ่งมาเขาจับคู่มันบ่เข้า
ครับ
มันจับคู่กันออกเขาก็วานสิบ่ออกน้ำกันนั่นทีละเลขมันว่า
ครับ
เขาวานสิบ่ออกน้ำกันมานี่มันก็จับคู่กันออกหมดจังซี่
โอ
ตัวแถวเทิงมันบ่เข้าบัด้ สองงวดแถวเทิงบ่เข้า
ส่วนว่าเลขวิ่งนี่ยังไม่หลุด
มันบ่เข้ามันบ่ผิดดอกเลขอยู่ล่างมันบ่เคยผิด
งวดนี้วิ่งตัวไหนพ่อ
เลขมันมี5กับ7เลขมันนี่อยู่ล่าง
5กับ7อยู่ล่าง
เนี่ย
เลขวิ่งอะนะ
มันสิเป็นเลข2นะจ๊ะ แต่ว่าเลขมันตรงกันคือ2กับ4นี่งวดเนี่ยมันสิออก
ตัวไหน
ถ้าเลข4 มา2ก็มาดิ
ครับ อืมอืม ครับ
เลขมันจะเป็นสีนี่เลขเพราะว่าเลขมันวิ่งอยู่นี่นี่อยู่ใต้มันจะเป็นเลขล่างตัวนึงอยู่แล้วล่ะ
ครับ
มันบ่เคยผิดจากล่างจักเที่ย เพราะว่าเลขอยู่ล่างนี่มันตรงกัน5กับ6กัน5มานี่6ก็มาเลข กัน5มา6ก็มา
ครับ
แต่ว่าเลขมี5กับ7เลขมัน
สรุปคือจับคู่หลุดแต่ว่าเลขวิ่งเข้าอยู่ใช่ไหมครับพ่อ
เลขวิ่งมันบ่หลุดดอกเฮ็ดจังได๋มันก็บ่หลุด เลขล่างนี่มันบ่เคยหลุดจักเที่ย แม่นสิมาจักได้ก็สร้างมันบ่เคยหลุดเลขล่างจักเที่ย
อืมก็เลยไม่ได้เอาขี้มาปูดใส่หน้าแล้วมันเข้าอยู่เนาะ
บ้านนี้ก็จะเน้นได้นี่ เลขมันมาพุ่นละตำแหน่งมันตัวนึงนี่
เออ
มันก็มาจับใส่เลขจับเลข8กับเลข6ก็ใส่เลข2กับเลข4จังซี่
ครับ
บ่มาจักตัว ดันออกนำกันจังซี่เลขมันก็เลยเป็นจังซี่เลขนี่ล่ะ
โอ้
เนี่ยมันสิมาจับคู่กันออกเขาก็เลยหลงกลุ่มมันจังซี่เลข
ครับผม
สีแมงเว้ย
ก็คืองวดนี้เก่งไว้แล้วใช่ไหมครับพ่อ
เนี่ยเลขก็มี3 6 8 0 9ของเสียมันจับกันออกวัดทั้ง4ตัวนี่ หมดก่อนนี่กันนี่มันก็ออกกันแบบนี้สิละก็เฮาเลยจับผิดจับถูกอยู่นี่
อืม
เนี่ยจับไว้
โอ้ อันนี้พ่อจับมาหรือยังครับนี่
ตัว ทีนี้เราจับว่ามันเป็นเลขล่าง
ล่างมีตัวไหนบ้างพ่อ
ล่างมันมี2 1 5 1 7 1เลขมี3ตัว
อื
เลขหนึ่งนี่ต้องมาอยู่หลักหน่วย
ม ครับ
แต่ว่าเลข4มาก็มาอยู่เทิงมันเป็นหลัก10บุญให้ได้บ่เลข4นี่
ครับ
หัวนี่มันต่างๆหมู่อยู่เพราะว่าเลขมันมีสูตรที่มาอยู่ เพราะเลขตัวนี้มันมี4 5 6เพราะเลขมี6กับ5คือกันกับ2ตัวนี่เห็นด้วย มันจะเป็นเลขล่าง2ตัวนี่ละ
ครับ
5กับ6นี่ละ แต่ว่ากัน6นี่ยันบ่แม่นยันเป็น5เพราะเลขแถวใต้มันบ่เคยหนีจักเที่ยงสินะ
อืม งวดนี้เป็นยังไงมั่นใจไหมพ่องวดนี้
เลขแถวใต้มันบ่เคยหนีมันคือเกิดเลยล่ะเฮ็ดไว้มันบ่เคยหนีจักเที่ยเฮ็ดจนนั่นเจ้าของซื้อจน โอ้กูซื้อเลขกูถือกูมันตายด้วยเนาะ
เออ
ว่าเลขนี่ถ้ามันบอก80ส่วนที่บอกอีหยังนี่เนาะว่ากูคิดว่าเลขสิออก80กับ82 2ตัวนี้แต่ว่าเลข4บ่เท่าใดดอกนี่เนาะ
งวดที่แล้วใช่ไหมพ่อ
บางทีแล้ว
อืม งวดที่แล้วพ่อให้วิ่งมาตัวไหนนะ
วิ่ง6กับ8เลขล่างนู่น
มัน เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
มันเข้ามา2ตัว
แต่ว่าจับคู่นี่หลุดคือหลุด
จับคู่ว่าเขาจับ2กับ4ไป้ใส่บ่มีบ่ตัว
โอ ครับ งวดนี้วิ่งตัวไหนพ่อ
วิ่ง5กับ7เลขตัวเนี่ยเลขล่าง
5 กับ 7บนแล้วพ่อวิ่งตัวไหน
เลขบน4กับ2เนี่ย
4 กับ 2นะครับ FC ครับ
เพราะว่า ก็จะวิ่ง4กับ2นี่มันจะตรงกัน เลขมันตรงกัน2กับ4มันนี่
ครับ
มันไม่0กับ1มันมี6กับ5 7กับ7นี่8กับ 9แต่ว่าเลข9ตัวที่ท้ายมันสงสัยว่ามันบ่แม่น
ครับ
มันบ่ถือดอกบ่แม่นบ่ถือ บ่ถือดอกตัวนี้ นี่เราเฮ็ดไว้มันจะเป็นแนวเท่านั้นนี่อยู่ใต้นี่มันเป็นเลขล่างมาอยู่ว่าคำเบิดปีมันบ่เคยหนีจักเที่ยเลขตัวนี้
คือล่างนี่เอาอยู่เลยบอกพ่อ
เลขล่างนี่มันบ่เคยถอดหัวจักเที่ยแม่นสิมี10งวดมันก็เข้าของมันอยู่ดี
10 งวดเข้ากี่งวด
10งวดมันบ่เคยหลุดมือเลยเลขล่างนี่มันสิมาอยู่แล้ว2ตัวมาตัวนึงอยู่แล้ว2ตัวมาตัวนึงมาตัวงวด
คัดลอกไหม
แต่ว่ามันจับคู่มันบ่เข้าให้เฮา
เข้าแต่วิ่งอย่างเดียว
เขาวิ่งแต่ว่างวดนี้ยังว่าเลข ถ้ามันเป็นจังซี่นี่ เลขมันมีหนึ่งเนี่ยเลขมัน
ครับ
ธรรมดาเลขมันสิติดหนึ่งเนี่ย
โอ้ยส่วนมาทั้งทีมาเบิ่งนำแน่พ่อ
อืมเดี๋ยวขอคัดลอกก่อนก็ได้ครับ
เพราะว่าเล ขมันสิติดหนึ่งอยู่แล้วนะคิดว่าเลขมันสิติดหนึ่งอยู่แล้ว
อ๋อ งวดนี้คือมีติดหนึ่งนะพ่อเนาะ
หนึ่งหนึ่งนี่ต้องเป็นหลักหน่วยล่างเลข
ไอที่ของพ่อให้มาวิ่งนี่คือ10ใช่ไหมพ่อ หลักสิบใช่ไหม
มันส่วนมากมันจะเป็นหลักสิบของงวดดิ
สิบสิบหน่วย 10บนหรือ10ล่าง
สิบล่างเลย
สิบล่างอืม
ว่ามันดึกไปเป็นหลักหน่วยมันออกน้ำกันไหม
ครับ
มันออกน้ำกัน เพราะว่าเลขมันมีตัวอะไรหลัง มันเฮ็ดไว้ดูแล้วมันจำบ่ได้
ก็คือเลขพ่องวดที่แล้วจับคู่หลุดนะฮะ
เลขมันมี 42157เลข
จับคู่หลุดแต่ว่าเลขวิ่งพ่อนี่ยังไม่หลุดนะครับผม
42157 3 6 8 0 9เนี่ยเลขมันออกร่วมกันวงหนึ่ง มันจับคู่กันบ่มันออกทั้งสี่ตัว งวดก่อนๆนี่กันนี่มันออกร่วมกันอยู่นี่ละ
ครับ
85มันออกร่วมกันอยู่จ้ะ เขาจับหาบ้านี่ มันออกน้ำกันมันออก85มันเป็นลักษณะก็ได้ตัวเลขแถวเดียวกัน
เออ
มันว่าล่ะมันจะเป็นลักคือเลขอยู่นี่มันจะเป็นเลขรางบัดทุกงวดนี่ละเลขอยู่แถวใจมันจะบ่ค่อยผิดหรอก
ครับ ครับ
ผิดยาก แต่ว่าผู้จอสิจอออกมาถือว่าท่านแต่ว่าจอมาถือกุ้งว่าดิ
เออ
เอาเลขออกมาจากนี่จากหมู่มานี่เอาเลขมาจาก4 5ตัวนี่ออกมายามใดถือยามนั้น พอควายจับออกจะเรียกมานี่ ก็บอกว่าเลขสองตัวนี่มันสิมาล่างตัวนึงอยู่แล้วมันมาทุกงวด
มันอยู่ที่ว่าเราจะเจาะได้ไหม
เขาจะจอถือบ่เท่านั้นแต่ว่าตัวคู่มันนี่แต่ว่างวดนี่ก็ไปลองมึงแต่ว่าพอว่าเลขอยู่นั่น มันจะมีสามหางอยู่
อ๋อ
มันมี21 51 71
เจาะยามใดออกยามนั้น
เลข แต่ว่าเลขหลักสิบมันนี่ถ้ามันบอกนำกันนี่มีโอกาสถือรถเลข แต่ว่าเลขบนเน้นใช้เลขสี่รถเลขมัน
อืม
บนเน้นใช้สี่เล่นเป็นหลักสิบอยู่แล้วนะ
ยืมปากกาแหน่พ่อ
เพราะว่ามันมี
อืม
ใส่วันที่ก่อน
สิทธิของเฮาอยู่ดอกมันมีหม่องไปหม่องมาอยู่
ครับ
แต่ว่าเลขสองมันบ่เท่าใดดอก มันอาจสิเป็นสองเป็นง่ายๆกูเด้ มันเป็นได้บนบ่เข้า
อืม
แต่ว่าเลขผู้หนึ่งนี่ มันก็ออกคู่คือเก่านะ
ครับ
คันมันขีบวัดเลขมันนี่ก็ได้ งวดก่อนก็ออกคู่มาแล้ว
ส่วนมากของพ่อเนี่ยจะเน้นคือล่างใช่ไหมครับพ่อ
บ่ว่าเลขล่างเฮาเน้นไว้มันบ่ค่อยหลุดมือเด้แต่ว่าเลขบนมันจะจับมันจับบ่ค่อยได้มันแต่ว่าเฮาจับตัวเดียวมันจับได้อยู่แต่ว่าเลขอยู่บนต้องเป็น4ของมัน
อืม ครับ อืม
เลขบนนี่ต้องเป็นเลข4ต้องเป็นหลัก10พร้อมนี่เรียกแต่ว่าเฮ็ดมากูมาเบิ่งแล้วมาเบิ่งเบิ่งแล้วเบิ่งเบิ่งแล้วเบิ่ง
ครับ
เพราะว่าเลขมัน มีตัวเฮ็ดออกมาเฮาก็อาศัยว่าเฮาสิเฮ็ดแบบไหนมันก็จะเข้าสองตัวนี้
อืม
เพราะว่าเลขสูตรหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ว่าเลขมันจะเป็น 40คือเลข3ตัวนึงมันสิติดล่างตัวนึงอยู่แล้ว
ครับ
ก็ว่าเดี๋ยวมึงดูปากกามันพอมึงดู
ครับ
เพราะว่าเลขงวดก้อนนั่นมันสิติดล่างตัวนึง
เอาอันนี้ต่องวดไว้ก่อนนะครับผมสำหรับแนวทางพ่อสมปองนะครับผม นี่นะครับ ล่างมี215171นะครับส่วนบนมี402050นะครับ
เออหลอน
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ฮัลโหล
แนวทางของพ่อสมปองเซียนล่างนะครับ
อยู่เนี่ยนี่ละวันไปทางไหนอยู่